สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาแชร์ความรู้นะคะให้เพื่อนๆนะคะได้รู้ถึง เวลาที่ซื้อของออนไลน์แล้วอ่ะไม่ได้รับของหรือว่า เอ่อเราโอนเงินไปแล้วหรือโดนบล็อกหรือแบบได้ของที่ไม่ตรงสเปคแล้วก็ติดต่อผู้ขายไม่ได้เนี่ย เราจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงนะคะสำหรับคนที่ซื้อของแล้วไม่ได้รับของหรือรับของไม่ตรงปกหรือติดต่อผู้ขายไม่ได้เลยอย่างเงี้ย คือเมื่อก่อนนะป้อมจะเล่าให้ฟังว่า ป้อมเคยนะคะป้อมเคยซื้อกล้องออนไลน์แล้วไม่ได้รับสินค้าตามที่ เอ่อตัวเองสั่งไปนะคะแล้วก็คือมันเป็นราคาที่ค่อนข้าง สูงนะคะก็คือหลายพันมากๆเลยเกือบเกือบแตะหมื่นนะคะซึ่งเราโอนเงินไปแล้วแต่ว่าของอะไม่ได้ ซึ่งตอนแรกอะเราก็คุยกับคนขายนะคะคุยคุยกันได้ติดต่อกันได้นะคะระหว่างที่ของเดินทางมาอะไรอย่างเงี้ยคือป้อมมัดจำไปครึ่งนึงนะคะแล้วก็อีกครึ่งนึงเนี่ยก็กะว่าจะจ่ายเขาวันที่ส่งนะคะ แล้วพอเราได้รับของอ่ะเราโอนเงินไปเต็มจำนวนแล้วแหละแต่พอเราเปิดกล่องออกมาข้างนอกอ่ะเป็นกล่องกล้องนะแต่ข้างในอ่ะเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าเงินกระเป๋าสตางค์อ่ะใส่สตางค์เก่าๆใบนึงเท่านั้นเองทุกคนคือแบบตอนนั้นน่ะตกใจมากเอ้าทำไมทำอย่างนี้คือคือซื้อของออนไลน์มาไม่เคยโดนเลยนะสงสัยช่วงนั้นดวงตกหรือเปล่าไม่รู้ก็คือไปเจอเรื่องแจ็คพอตเนี่ย แล้วทีนี้ แต่ก่อนหน้าที่จะซื้อนะเราก็พยายามศึกษาข้อมูลก่อนว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราโอนเงินไปแล้วเนี่ยถ้ามันมีปัญหาเนี่ยเราจะต้องแก้ยังไงตอนนั้นน่ะศึกษาไว้แล้วว่าเออถ้าเกิดว่าเจอกรณีอย่างเงี้ยต้องทำยังไง ซึ่งตอนนั้นนะคือเราอะขอข้อมูลเขาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนนะคะ เอ่อ อะไรอีกอะ บัตรประชาชนก็ตรงกับบัญชีใช่ไหมแล้วก็ขอวิดีโอคอลสินค้าอะไรเงี้ยก็มีสินค้า นะคะซึ่งพอผ่านไปสองเรื่องอะเราก็เออมั่นใจแหละว่าเออคงคงไม่โกงหรอกคงอะไรหรอกก็คือคุยคุยกันค่อนข้างนานค่ะกว่ากว่าจะซื้อกว่าจะโอนเงินได้คือคุยไปหลายขั้นตอนก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเจอไม่น่าจะเจอปัญหาอะไรเพราะว่าตอนแรกกะว่าให้เพื่อนไปรับ แล้ว เอ่อพอดีเพื่อนไม่ว่างนะก็เลยเราก็ไม่อยากรบกวนเพื่อนด้วยก็เลยเออไม่เป็นไรให้เขาส่งมาก็ได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ทีนี้พอเปิดกล่องมาแล้วเจอกระเป๋าใบเก่าโอ้โห โลกทั้งใบถล่มมาที่หัวเลยคือแบบเอาแล้วเจอแล้วไปเลยค่ะทีนี้ เก็บหลักฐานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เอ่อหลักฐานการแชทการซื้อนะคะ แบบ ไลน์ แอดไลน์เขาเบอร์โทรศัพท์เขาบัตรประชาชนที่เขาส่งมาให้ ซึ่งบัตรประชาชนกับบัญชีอ่ะตรงกันด้วยนะคะ มันก็เลยเป็นกรณีแรก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมีกรณีต่อไปว่าถ้าเจอแบบเนี้ยต้องทำยังไง ก็คือรวบรวมเอกสารทุกอย่างไปไปที่สอนอเลยนะคะ แล้วก็ไปแจ้งความ พอแจ้งความเนี่ยเราต้องเราต้องบอกด้วยนะคะว่าเราจะไม่ลงบันทึกประจำวันนะ เราจะขอแจ้งความเพื่อดำเนินคดีนะคะ ทุกคนเพราะว่า พี่จูแม่อัดคลิปอยู่อย่าตะโกน แม่พูดถึงตรงไหนแล้ววะ <laughs> ถึงตรงไหนแล้ววะ อ่ะ ไป ไปแจ้งความนะคะ แจ้งความเพื่อดำเนินคดีนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่ลงบันทึกประจำวันนะคะ พอเราแจ้งความเพื่อดำเนินคดีเนี่ยเขาก็จะมีเอกสารมาให้เราจากสอนอนะคะ คือเขาจะให้เราซีล็อกหรือว่าให้เราก๊อปปี้ไปเอ่อ ก็ไม่แน่ใจคือมันมันนานพอสมควรแล้วอะมันประมาณปีหนึ่งแล้วก็เลยไม่ได้ เอ่อจำไม่ได้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงแต่จำได้ว่าตอนนั้นคือไปถ่ายเอกสารคือเขาลงบันทึกประจำวันซึ่งตัวจริงอ่ะจะอยู่ที่สอนอนะคะอยู่อยู่ที่เอ่ออยู่ที่สถานีตำรวจนะคะส่วนเราอ่ะก็คือเอาตัวจริงนั้นอ่ะไปก๊อปปี้เพื่อที่จะไปธนาคารนะคะแล้วแจ้งธนาคารเลยว่าเราเราโดนโกงเงินตรงนี้ไปแล้วก็คือเราไปแจ้งความแล้วแล้วเรามีใบแจ้งความมานะคะไปที่ธนาคารเนี่ยแล้วธนาคารเขาจะมีคำขอนะคะให้กรอกเพื่อเพื่ออะไรก็คืออ่าเพื่ออายัดบัญชีนั้นนะคะธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีคำมาให้เรากรอกนะคะว่าเราจะดำเนินการอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนั้นนะป้อมกรอกขอไปก็คือเพื่อบัญอาอายัดบัญชีธนาคารบัญชีนี้แล้วก็คือให้เขาโอนคืนเรานะคะเรามันมันถึงจะเป็นการสิ้นสุด ทีนี้ผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะพักใหญ่ๆเลยเพื่อนๆจนแบบถอดใจแล้วว่าเออช่างมันเถอะอย่างน้อยๆคือเราอะทำตามทุกขั้นตอนแล้วคือไปแจ้งความแล้วไปดำเนินคำขอกับธนาคารก็แล้วนะคะซึ่งยังยังไม่มีการติดต่อมาใดๆผ่านไปประมาณสัก สามสี่ เดือนนี่แหละค่ะ คนที่เราซื้อของอ่ะเขาก็ติดต่อกลับมาว่าเนี่ยมันเกิดการเข้าใจผิดนะนู่นนี่นั่นสารพัดอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเอามาเล่าให้ฟังเพื่อที่จะให้เราอ่ะถอนแจ้งความครั้งแรกนะคะครั้งแรกคือเขาติดต่อมาแล้วเราก็บอกว่าเอางั้นก็ไปคือดำเนินการกับธนาคารให้ให้มันเรียบร้อยที่สุดก่อนแล้วก็ค่อยมาคุยกัน ทีนี้นางก็หายไปหายไปอีกสักพักหนึ่งเลยค่ะทีนี้ เราไม่รู้นะว่าระหว่างที่หายไปอ่ะมันเกิดอะไรยังไงขึ้นเพราะว่าคำพูดที่เอ่อ เขาเล่าให้เราฟังอ่ะมันเหตุผลร้อยแปดพันประการว่าตัวเองนู่นนี่นั่นเจอปัญหาเจอ อะไรอ่ะเราไม่รู้มันไม่ใช่ปัญหาของเราไงคือปัญหาของเราคือคุณต้องโอนเงินคืนเราคุณต้องถ้าไม่อยากให้เราดำเนินคดีหรือให้มันเป็นประวัติเสียรู้ไหมว่าทำไมที่เขามาดิ้นรนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า เอ่อตำตำรวจน่ะเราแจ้งแจ้งเรามาว่า คือเราอะไปสองธนาคารใช่ไหมทั้งธนาคารกรุงไทยด้วยกสิกรด้วยคือเราก็ไปทำการเอ่อบอกให้เขาอายัดบัญชีเนี้ยที่เราอะโอนไปให้เขานะคือก็คือแบบกักเงินของเราไว้คือถ้าเขาไม่โอนคืนเราเขาก็ทำธุรกรรมใดๆไม่ได้คือเงินจำนวนอื่นๆที่ คนอื่นโอนไปให้เขาอะเขาก็ทำไม่ได้นั่นคือนั่นคือธุรกรรมทางการเงินของเขาอะ มันมันถูกระงับไปหมดเลยทุกคน มันจึงมันจึงเป็นข้อแนะนำเลยว่าต่อจะให้เงินสองร้อยสามร้อยอ่ะคือเรา หรือจะหลักพันหลักหมื่นก็แล้วแต่มันคือเงินไงทุกคนคือแบบถ้าเรารู้แล้วว่าเราโดนโกงแล้วเราจะไม่ให้เขาไปโกงให้มากไปกว่านี้หรือจะทำให้ให้เขาอ่ะได้รับเงินอ่ะ ให้ให้ยากให้ยากที่สุด ถอนให้ยากที่สุดทำอะไรให้ยากที่สุดก็คือเราก็ไปทำให้มันที่สุดเลยคือเราก็ไปไปสอนอเลยไปแจ้งความแจ้งความเพื่อดำเนินคดีนะไม่ใช่ลงบันทึกประจำวันนะคะเอกสารที่จะไปยื่นกับธนาคารได้จะต้องมีตราครุฑเท่านั้นนะคะ ก๊อปปี้ไปถ่ายเอกสารไปไปที่ธนาคารเลยก็คือไปอายัดบัญชีเนี่ยที่เราโอนไปเนี่ยเดี๋ยวธนาคารเขาจะช่วยดำเนินการให้เราเองนะคะทุกคนก็คือเป็นอุทาหรณ์สอนใจซึ่งตอนนั้นน่ะคือยังไม่ได้เอามาเล่าให้เอามาเล่าหน้ากล้องให้ทุกคนฟังไงแต่ว่าคืออ่าวันนี้นึกขึ้นได้เพราะว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างในในข้อมูลที่เรากำลังจะซื้อของแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเอ๊ะมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยนึกถึงขึ้นได้ว่า เราเคยเจอปัญหาเราเคยเจอปัญหาพวกพวกนี้ว่าเวลาที่เราโอนเงินไปอ่ะแล้วเราไม่ได้ของหรือ หรือเราโดนโกงโดนอะไรก็แล้วแต่วิธีการแก้ปัญหาคือแบบนี้นะทุกคนคือทำตามขั้นตอนนี้เลยแล้วคนที่เอาเงินเราไปอ่ะเขาจะถอนบัญชีไม่ได้เขาจะทำธุรกรรมกับธนาคารนั้นไม่ได้เลยไม่แน่ใจนะคะว่าธนาคารเดียว ธนาคารที่เราอายัดหรือทุกธนาคารที่เป็นชื่อของเขาอะไรเงี้ย คือป้อมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่อันนี้เอามาเล่าให้ฟังว่า พอหลังจากนั้นคือหลังจากนั้นคือเขาติดต่อมานะคะสักพักใหญ่ๆคือเขาติดต่อมาพอติดต่อมาแล้วก็บอกให้เราอ่ะไป ไปไปถอนไปไปไปถอนถอนชื่อที่เราแจ้งความเอาไว้ถอนแจ้งความอ่ะง่ายๆก็คือมันจะจบอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็คือเลยเลยคุยกับเขาแล้วคือให้ตำรวจช่วยคุยด้วยก็คือให้ให้คุยต่อหน้าสารวัตรเอ่อที่เป็นเจ้าของคดีเลยว่า อ่ะถ้าคุณโอนมาแล้วถ้าเราเซ็นจบก็คือธนาคารก็คือจะใช้สำเนาที่ตำรวจเขาอ่ะเขาให้เราเซ็นน่ะถอนแจ้งความเนี่ยเอาไปให้ที่ธนาคารเขาแล้วถ้าเขามีสำเนาตัวนั้นเขาก็ไปสาสามารถที่จะไปทำธุรกรรม ทางการเงินกับธนาคารนั้นได้นั่นเองนะคะนั่นเป็นขั้นตอนคือบางคนน่ะป้อมเคยนะเคยเคยถามหลายๆคนเหมือนกันบางคนไม่ถอนแจ้งความแล้วก็ไม่เอาเงินคืนด้วยนะคะก็คือแบบว่าให้ให้มันเป็นแบบให้มันเป็นในนี้ต่อไปเลยก็คือให้ไปฟ้องศาลเสีย เสียค่าแบบเสียเวลาเสีย เสียทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่เขาจะแบบลบรายชื่อเขาออกไปได้อะไรเงี้ยบางคนก็ถึงขนาดนั้นเลยนะคะแต่ว่าคือตอนนั้นป้อมตัดสินใจว่าเออแหละ เออก็ก็ก็ไปถอนแจ้งความแล้วคือเราเราได้เงินกลับมาคือคือมันก็จบอะไรอย่างเงี้ยมันก็คืออย่าอย่า ไม่อยากยืดเยื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือตอนนั้นเราจำเป็นที่จะต้องใช้เงินด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าเออ เราไม่เอาเขาถามด้วยนะเขาถามเราว่าจะคิดค่าเสียเวลาหรือเปล่าเราถึงจะเซ็นให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็บอกเพื่อนก็แนะนำไปว่าให้เรียกร้องค่าเสียหายไปเลย เยอะๆเราเสียเวลามากกับเคสนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนนั้นน่ะคิดอย่างเดียวคือถ้าได้เงินของตัวเองคืนนะ จะไม่จะไม่จะไม่ยุ่งอะไรวุ่นวายกับไอ้ไอ้เรื่องนี้อีกเลยคือไม่เอา ไม่เอาเกินจำนวนด้วยคือเอาเงินของฉันคืนมาเท่านั้นคือซึ่งเงินก้อนนั้นน่ะเป็นเงินลูกเป็นเงินของลูกที่เขาควรที่จะได้ได้ได้รับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราคือตอนนั้นเราคุยกับลูกแล้วลูกบอกว่าให้ไปซื้อกล้องให้ไปซื้อกล้องที่ถ่ายให้ถ่ายให้ทุกคนดูนี่แหละว่าไปซื้อกล้องมาเพื่อที่จะทำงานใน ยูทูป นะคะแต่เราดันไปเจอเรื่องนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะเพื่อนๆท่านใดนะเคยเจอปัญหานี้ทำตามขั้นตอนที่ป้อมเล่าให้ฟังนะคะว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะไปแจ้งความเลยเอาใบแจ้งความไปธนาคารไปอายัดบัญชีเขาไม่ให้เขาถอนเงินได้เดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมาเองนะคะเงินมากเงินน้อยไม่สำคัญแต่ว่า ไปทำเลยค่ะเขาจะได้โกงคนอื่นได้ยากขึ้นนะคะเขาก็ แบบเบิกเงินคนอื่นไม่ได้ด้วยอะไรไม่ได้ด้วยทำเรื่องธุรกรรมทางการเงินก็ยากนะคะทำให้ทำให้คนที่แบบคิดไม่ดีอ่ะมันทำอะไรไม่ดีมันทำอะไรไม่ดีได้ยากขึ้นนั่นเองนะคะเอามาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆถ้าเจอปัญหานี้ก็ลองแก้ปัญหานี้ดูนะคะ